สแกล สวัสดีค่ะ กี่ผึ่งก้าพระ เหรอคะ เออ คือหาวคือหัน โอ้อะ เอื้อ จ้า จ้า โอ้ เออ เฮ้ย เออ แรงเยอะจังเลย ฮะ แม่ไม่คุยด้วยแล้วนะ เนาะ เล่นกับอยู่กับยายนะ แม่ไม่เอาแล้ว ไม่คุยด้วยแล้ว แม่ปั๊มนมให้ก่อน ดีไหมคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย Goodbye บ๊ายบาย
เอ็มกับแม่ไหม
ค่ะแม่ถ่ายรูปหลานอยู่
เดี๋ยวไปสงน้ำ คู่ท่าน สงที่เท้าท่านท่านเดเท้ามาแล้วก็ส่ง
เสื้อตาลันเสื้อไทยรันให้ใครบ้างแม่
ยังไม่ได้ให้จะให้วันนี้แหละ ให้หน้าเท้าให้ ญาติญาติที่มาวันนี้แหละ
มันเป็นเสื้อที่อยู่ใส่แล้วนะ
ไปลูกไปท่านหลวงตาท่านก็จะมีกิจนิมนต์
อาไปกับหลวงตากินหนึ่งน้องสเกล
อ่า
หันไปกับหลวงตาก่อน
ไปกราบหน่อยเพราะแม่จะถ่ายรูป
เออ
อ่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจ้าก่อนจ้าก่อน
พุทธเจ้าก่อน
จ้าหลวงตาหันทางหลวงตานู่นน่ะลูกทางหลวงตา
เออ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  เดี๋ยวจ้าก่อนจ้าก่อน
อ่า
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อนนะจ้าก่อนลูกจ้าก่อนโอ้อาจ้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 า
อ่า เอ้ยเก่งเก่ง
จ้า เอ้ยคนเก่งครับไม่ยิ้มของนี่จ้าอ่ะไอ้แล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอ้ยรับพรอันเป็นมงคลอยู่ดีมีแห้งแล้วลูก เออทำไร
จ้า จ้าเอ้ยมีความสุขได้อ่า
อืม อืม
พาน้องสเกลมาไหว้พระที่วัด
อืม
เกียรติแก้วสามัคคีอำเภอศรีรัตนะ คุณยายปัดแมงหวี่ให้ คุณตาอุ้มประคองด้วยความรัก น้องสเกลเบิกบานแข็งแรงกระโดดดึงดึง ขณะเดียวกันก็ฟังพระสวดไปด้วยความตั้งใจ
อืมอืมอืม
แข็งแรงสดใสมากเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ที่คอยบริการด้านอาหารให้เราเป็นอย่างดี ใช่ไหมคะ ในระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณตาคุณยายทานข้าวนั้น หนูก็เข้ามาเล่นในห้อง รวมเด็กๆกับคุณย่า หนูคุยกับคุณย่านานมากเลย สนุกสนานด้วย คุณย่าคุยดีมากเลยค่ะ สอนให้หนูมอง บนล่างซ้ายขวา ตามตุ๊กตาที่คุณยายถือ คุณยายจ้าเอ๋หนูสวัสดีค่ะ หนูหัวเราะตลอดเลย หนูสนุกมากเลย คุยกับคุณ
หนูนั่น หนูอยากได้ลูกบ่
ค่ะ แตกได้อยู่
อืม
แผ่นใดล่ะคุณยายเสียให้หลานบ่
ฮะ
คุณยายเสียเอารูปให้หลานบ่
เออเอาบ่
เออเอาตีเอาไปติดคอนโด
เอ้า
นี่เอารูปนี่
เออ
โอ้ยสมัยอายุเท่าไหร่คะตอนนั้น อายุเท่าไหร่ตอนนั้นรูปนั้น
ตอนนั้นมันก็สิบ่ทันถึงหกสิบหรอก
<laughs> เคล็ดลับตอนนี้เดี๋ยวนะเอาใหม่
แต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่คุณยาย
ฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้
เออ
มาท่านถึงเก้าสิบสองวันไหนว่าถึงเดือนตุลา
อ๋อตุลาหกหนึ่งนี่เก้าสิบสองปี คือจังแข็งแรงเด้มีเคล็ดลับดูแลสุขภาพจังใด
หนู
กอดกอดลูกกอดโอบ
พอแล้วพอแล้วพอ
แล้วเรามาอาบน้ำแล้วมาอาบน้ำที่ห้องน้ำโรงแรมเซ็นทรัลโอ้โห ดีมากเลยหนูมีความสุขมากๆใส่ชุดวัฒนธรรมไทยอ๋อเจ้า
แข็งแรงจังเลย
แข็งแรงมากค่ะแม่
อยากไปเที่ยวแล้วโอเคไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ อืมไปกันเลยค่ะ
น้องสเกลจะพาคุณพ่อคุณแม่คุณยายคุณตาไปไหนคะ
ดูไบ
ไปดูไบเหรอคะ
ขับไปเลย
เอาเลย
เอาเลยค่ะ
พี่นิวไทยวิดีโอกัน วิดีโอสั้น เล่นน้ำลาย
โอ้ย
อุ้ยขับรถเก่ง
เก่งจังเลยขับรถเก่งจังเลยค่ะ บุนบุนเลยใช่ไหม เออหนูเป็นลูกสาวนะลูก หนูเป็นผู้หญิงนะ ขับรถเก่งจังเลย เป็นผู้หญิงเก่ง
อาจจะได้ขับเครื่องบินก็ได้
โอเคถึงแล้วเหรอคะอ่าเดี๋ยวเราลงนะวันนี้เราก่อนจะไปดูไบเรามากอดจอดนิตยาไก่ย่างก่อนนะ นานิดนัดกินข้าวเที่ยงที่นี่ข้าวเย็นที่นี่ใช่ไหมคะ อ่ะบึ้นบึ้น มองรถใหญ่เลย ถึงหรือยังน้องสเกลถึงหรือยังคะ โอ้ขับรถเก่ง ขับรถเก่ง
มีความสุขมาก คุณยายให้อิสระกับเขา คุณยายเปียกจนเปลี่ยนกางเกงแล้ว แต่ร้านมีอิสระมีความสุขยายก็ยอม
สวัสดีค่ะ น้องสเกลได้อะไรคะ โอ้ เหรอคะ อ่ะคุณพ่อค่ะ หนูอยากเล่นกีตาร์ค่ะใช่ไหม ไหนร้องเพลงด้วยหรือเปล่า
ร้องเพลงสิคะ
เอาหรือไวโอลินด้วย ถ้าไวโอลินนะเนี่ย
โอ้โห
เอาหน้าไปสีเลยทีเดียว ใช่ไหม โอเคค่ะ โอเค ค่ะ เก่งมากค่ะ เหรอคะ